สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับ วัดพระประโทนเจดีย์วรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมขอแจ้งข่าวนะครับผมพิธี สมทบทุนสร้างศาลาเอนกประสงค์นะครับผม วัดพระประโทนเจดีย์วรวิหารเรา งานที่จะมาถึงก็วันที่24 เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2567 ที่จะถึงนี้นะครับผม อนุโมทนาร่วมทำบุญ ร่วมกันนะครับที่วัดเราหลวงพ่อบอกว่า ญาติสายบุญเดินทางเข้ามาร่วมบุญร่วมกุศล ยินดีต้อนรับเสมอเสมอนะครับผมอย่าลืมมาทำบุญกับวัดเรานะครับเพื่อสร้างศาลาอเนกประสงค์หลังใหม่นี้นะครับผม สาธุสาธุสาธุร่วมกันครับ
ไปไหนไม่ได้คิด เนี่ยเทปูนแล้ววันนี้เทปูนแล้ว เทปูนแล้วเทปูนแล้วเทปูนแล้วรถมาแล้ว นะวันนี้วันที่
13 เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2567 นะครับแก้ไข
กำลังทาสีกันอยู่ นั่งร้านอยู่นี่นะโอเคนะ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับวันที่24ที่จะมาถึงนี้อย่าลืมมาร่วมบุญร่วมกุศล ไปด้วยกันนะครับผมกิจกรรมเวียนเทียนด้วยนะครับหลวงพ่อบอกว่า ญาติสายบุญพี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเข้ามาร่วมบุญจะได้รับของวัตถุมงคลติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับสาธุสาธุ